ครับ กำแพงหินกันดินนะครับ โดยทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ที่วัดสามัคคีประชารามนะครับ อันนี้ก็เป็นความสูงนะครับ2เมตร30นะครับ รากฐาน1เมตรนะครับ ข้างบนก็จะเป็นกำแพงหินตกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามนะครับช่างนุพัทยานะครับ เบอร์โทร 0830058515 นะครับ
แบกไปแล้วน้องเอาไว้ โอ้ ไม่ต้องกลัวไงก็ติด
ครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ ช่างนุพัทยานะครับ เบอร์โทร 0830058515 นะครับ สวัสดีครับ